ทีมชาติโมร็อกโกสร้างประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หลังเอาชนะฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์เก่า หก สมัย ไปอย่างเหนือความคาดหมาย สองศูนย์ ในเกมรอบชิงชนะเลิศเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ที่สนามเอสตาดิโอนาซิโอนันคูลิโอ มาติเนส ปลาดานอส ประเทศชิลี เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์เก่าอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบ ที่เดินหน้าเข้ารอบมาด้วยฟอร์มร้อนแรง พบกับมาเมิดโมร็อกโก ยู ยี่สิบ ที่สร้างความประหลาดใจตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม จนทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติ เริ่มเกมมาได้เพียง สิบสอง นาที แฟนบอลชาวโมร็อกโกก็ได้เฮกันลั่นสนาม เมื่อยาเซอร์ซาบิรีกองหน้าดาวรุ่งจากสโมสรราจาคาซาบลังกา ซัดฟรีคิกสุดสวย ส่งบอลพุ่งเสียบเสาแรกอย่างสวยงาม ให้โมร็อกโกออกนำ หนึ่งศูนย์ อาร์เจนตินาพยายามเปิดเกมรุกอย่างหนัก แต่กลับเจาะแนวรับของโมร็อกโกไม่ได้ ก่อนที่นาทีที่ ยี่สิบเก้า ซาบิรีคนเดิม จะกลายเป็นฮีโร่อีกครั้ง เมื่อเพื่อนเปิดบอลจากทางขวามาให้เขา กระโดดยิงผ่านมือผู้รักษาประตูอาร์เจนตินาอย่างเฉียบขาด ส่งทีมขึ้นนำเป็น สองศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังทีมฟ้าขาวพยายามแก้เกม ส่งผู้เล่นตัวรุกลงมาเพิ่ม แต่แนวรับของโมร็อกโกยังคงเหนียวแน่น มีระเบียบ และเล่นอย่างมีวินัยตลอดทั้งเกม จนสามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ครบ เก้าสิบ นาที หมดเวลาการแข่งขัน ทีมชาติโมร็อกโก ยู ยี่สิบ เอาชนะทีมชาติอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบ ไป สองศูนย์ ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ไปครองเป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์ สร้างความภาคภูมิใจให้กับวงการฟุตบอลแอฟริกาเหนือ ด้านทีมอาร์เจนตินาต้องอกหักในรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่สอง หลังจากเคยแพ้ต่อบราซิลเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แม้จะมีโอกาสลุ้นประตูหลายครั้ง แต่ไม่สามารถเจาะแนวรับของคู่แข่งได้ ส่วนผลการแข่งขันในรอบชิงอันดับ สาม ทีมชาติโคลอมเบีย ยู ยี่สิบ คว้าอันดับ สาม ไปครอง หลังเฉือนเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบ ไปได้ หนึ่งศูนย์ สำหรับความสำเร็จของโมร็อกโกในครั้งนี้ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของวงการฟุตบอลเยาวชนของประเทศ หลังจากทุ่มเทพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าสิงโตแอตลาสรุ่นใหม่ พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นพลังใหม่ของวงการฟุตบอลโลกในอนาคตต่อไป จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปผลบอลวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ